เรียบร้อยพอสมควร นะครับ การแสดง เครื่องบินบังคับ ประเภทสอง channel คือการบิน
อะไรอะไรเอาเอาคนต่อไปคนต่อไปไม่เป็นไร
เออ
ไอ้ไอ้มัดก่อนมัดก่อนไม่ต้องแย่งกัน
ได้ดูกำลังภายใน นะครับ ในแต่ละช่วงนะครับ ศักยภาพก็จะแตกต่างกับเครื่องบินสี่ channel นะครับแต่เนื่องจากว่าพื้นที่ที่นี่ค่อนข้างแคบนะครับและมีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะ เด็กๆก็ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงนะครับในการบังคับและอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ท่านผู้ปกครอง ช่วยดูลูกหลานนะครับที่อยู่ใกล้ๆท่านด้วยนะครับ เพราะถ้าหากว่ามันตกลงมาแล้วมันชนโอกาสจะได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เป็นเครื่องบินที่ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยชุมนุมสิ่งประดิษฐ์เครื่องบินเล็กวิทยุบังคับโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์นะครับเป็นฝีมือของนักเรียนล้วนๆเลยนะครับ ฮัลโหล เอ่อ ถ้าหากว่าท่านผู้ปกครองพอใจในการบินโชว์ของเด็กนักเรียนนะครับโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ขอกำลังใจให้กับเด็ก ด้วยการปรบมือให้กำลังใจหน่อยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อบินพร้อมกันนะครับก็คือการชนกันกลางอากาศนะครับ เป็นความพยายามของเด็ก นะครับที่จะลองดูว่าเราสามารถที่จะเข้าโจมตี นะเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่นะครับ เครื่องบินที่บินอยู่จะต้องพาขึ้นไปข้างบนสูงพอสมควรเนื่องจากว่าข้างล่างนะครับมันมีต้นไม้อยู่เยอะ นี่ถ้าหากว่าต้นไม้มีไม่มากหรือไม่มีมีพื้นที่กว้างๆเนี่ยเราสามารถบินสูงอยู่ในช่วงประมาณห้าเมตรได้นะครับทีนี้ค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองนะฮะนักเรียนหรือท่านผู้สนใจนะครับก็ต้อง เมื่อยคอนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องยกให้สูงเพื่อให้ปลอดภัยนะครับ ระวังด้วยนะครับ เนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ปกครองนะครับท่านใดสนใจนะครับหรือชอบ อยากได้เป็น เครื่อง เล่นพักผ่อนนะครับก็ไปติดต่อได้ที่ชุมนุมสิ่งประดิษฐ์นะครับเครื่องบินเล็กวิทยุบังคับโรงเรียน